ครับสวัสดีท่านสมาชิกสูตร 1x2 ballwin และท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องบอลเต็งหรือว่าบอลเดี่ยวนะครับในการเดินเงินนะครับ เพราะว่ามีบางท่านถามมาว่ามีสูตรการเงินบอล เดี่ยวเนี่ยแบบให้ไม่โดนค่าน้ำได้ไหมก็คือเดินเงินแบบ ระยะยาวเนี่ยที่ผมได้กล่าวไปใน คลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ลองไปหาดูได้ว่าการเดินเงินเนี่ยบอลเดี่ยวเนี่ยเราจะ โดนค่าน้ำกัดกินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันจะโดนมันจะไม่ได้น้ำล้นตลอดหรอกครับ มันจะไม่ได้น้ำ2ตลอดเลยมันก็จะมีน้ำ7น้ำ8มาบ้างน้ำ9มาบ้างน้ำ2มาบ้าง แล้วผมก็ถัวเฉลี่ยออกมาว่า เป็นน้ำ 1.9 เนาะเป็นน้ำค่ากลางๆนะครับ เพราะว่ามันหลายๆวันไปมันก็ได้ผสมกันนะครับอ่ะทีนี้เราจะทำยังไงให้ระยะยาวเราได้ ตีทุนคืนแบบว่าประมาณว่า ได้ค่าน้ำคืนบ้างนะครับ เพราะว่าเราถ้าเราใส่เท่าเดิมไปทุกวันเนี่ยเราก็โดนกัดกินไปเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง บอลเดี่ยวบอลเต็งเนี่ยมีคนถามมาว่า ผมเดินบอลสเต็ปยังไม่เก่งครับ ขอแบบบอลเต็งได้ไหมมีครับ ก็คือเป็นสูตร3 3เล่น2เก็บ1ครับ ก็คือ3เล่น2เก็บ1เนี่ยคือยังไงก็คือ สมมุติว่าท่านจะแทงไป3วันวันละ50 บาท อันนี้เงินมันน้อยนะมันต้นทุนมันอยู่ที่150อ่ะท่านมีทุน150ท่านก็แทงวันละ50 บาท1วัน2วัน3วันครับน้ำคูณน้ำ 1.9 หักทุนออก50 บาทท่านก็จะได้45 บาท45 บาท45 บาทไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเข้า2วันเนี่ย ก็จะโดน1วันก็คือไอ้นี่มันก็หักลบกัน เราก็ได้กำไรแค่1วันนะครับ แต่ถ้าเข้า1วันโดน2วันเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวนี้เข้านะไอ้ตัวนี้ไม่เข้าไอ้ตัวนี้ไม่เข้า ถ้าเข้า1วันปุ๊บมันจะ ไอ้ตัวนี้หักลบกัน ก็เราโดนไป1ไม้อะผมพูดเป็นไม้ดีกว่าโดนไป1ไม้ แต่ถ้าสูตรเนี้ย3 3เล่น2เก็บ1เนี่ยก็คือ ถ้าเข้า3เมื่อไหร่ปุ๊บ ท่านจะเล่นเป็นวันก็ได้หรือว่าวันเดียวถ้าเล่น3คู่ก็ได้เป็นบอลเดียวนะครับ บอลเดียวนะครับย้ำว่าบอลเดียวก็คือถ้าเข้า3คู่เมื่อไหร่ปุ๊บ ท่านเอากำไรไป เล่นครับ เล่น2คือไง อ่ะ45บวก45ก็คือเล่นเอา2เนี่ยไปเล่นเก็บ1เก็บ45 บาทไว้ ถ้าเข้า3คู่รวดนะครับกรณีที่เข้า3คู่นะ เราต้องกระโดดครับ เราต้องไปทบบอลเต็งเนี่ยอย่างทุนเนี่ย150 บาท กำไร รวมกำไรนี่กำไรอย่างเดียวก็ เดี๋ยวมันจะงงเดี๋ยวผม เอาเลขทุนที่มันมองง่ายๆดีกว่าเนาะ150เนี่ยมันมองยากอ่ะ300แล้วกัน เนี่ยมันจะได้หารลงตัวเป็นวันละ100เนี่ย90 90แล้วทีเนี้ยกำไรเนี่ย3วันเนี่ยเท่ากับ270ทุนเราก็เก็บไว้นะครับ แล้วทีนี้เราเอากำไรมาเล่น ก็คือถ้าเข้า3วันเมื่อไหร่ปุ๊บเอากำไรมาเล่นนะครับกำไรมาตั้ง ก็คือเล่น2ก็คือ90บวก90ก็คือ180แล้วก็เก็บ1นะครับเล่น2เก็บ1นะครับเก็บ1ไว้นะครับเอาไปรวมกับ300นะครับ หรือคิดไว้ในใจว่าอ่ะเรามีกำไรอยู่ที่90 บาทละที่เหลือเราเอา180ไปใส่บนเต็งนะครับ ทีนี้ วันรุ่งขึ้นมานะครับ หรือว่าบินต่อไปเราเข้า3แล้วครับ ทีนี้เราก็เอา180ไปเล่นคูณ 1.9 มันเหมือนกันครับ ได้มา342 บาทปุ๊บ อ่ะทีนี้ รวมกับ90 บาทก็คือนี่คือกำไรนะครับ300บวก90ก็คือ432 บาท ก็ประมาณนี้ครับก็คือผมอยากจะบอกว่าถ้าเข้า3เมื่อไหร่เราต้องทบครับถ้าไม่ทบเราจะโดนค่าน้ำกินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่เข้า3ล่ะเราก็เดิน1 1 1ไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนที่เข้า3ปุ๊บอย่างวันหนึ่งเล่น3บินอย่างเงี้ยเข้า3ปุ๊บวันรุ่งขึ้นท่านต้องเอามาเล่นเอากำไรมาเล่น2ส่วนแล้วเก็บ1ส่วน ทีนี้ถ้ามันเข้าอีกมันก็ทวีคูณขึ้นไปนะครับทวีคูณขึ้นไปบวกกับ กำไรตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้วันต่อไปเราจะสมมุติว่าเราได้มานะครับ สมมุติว่าเราได้ สมมุติถ้าเสียก่อนถ้าเสีย180ท่านก็ยังเหลือกำไร90ไว้เล่นนะครับ เหลือกำไร90ไว้เล่นแต่ถ้าเราได้อีกมันก็ทวีคูณขึ้นไปปุ๊บมันก็ ทบค่าน้ำที่เราเสียไปในวันก่อนๆนะครับในวันก่อนๆที่เราขลุกขลิกกันอ่ะ2ได้2เสีย1ได้1เสีย2ได้ เสีย3ได้อะไรอ่ะเสีย3ได้3อะไรเงี้ยพอเราทบเข้าปุ๊บมันจะ ไปอุดค่าน้ำตรงนั้นครับ เราก็จะตีคืนค่าน้ำกลับมาอันนี้ผมพูดถึงการตีคืนค่าน้ำกลับมานะกรณีที่มันเข้านะครับ ถ้าไม่เข้าเราก็เหลือกำไรให้เล่นต่อนะครับทุนเราก็อยู่ที่เดิมนะครับ300ทีนี้ เราก็ เอาอะไรไปเล่นอีกใช่ไหมครับวันสมมุติว่าเข้าแล้วครับพี่เข้าแล้วปุ๊บ รวม400ทีนี้เราก็เก็บไว้90เราเอาตัวนี้ไปเล่นนะอย่าเอา432ไปเล่นนะครับหรือว่าจะเอา432ไปเล่นก็ได้ เราเอา342ไปเล่นอ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์เก็บ300ไว้นะครับ เก็บ300ไว้ ปุ๊บ เดี๋ยวผม เอาตัวนี้แก้เป็น ทุน300เก็บไว้นะครับ ทีนี้ เราเอา342ไปเล่นเก็บ90นะครับ342ไปเล่น วันต่อมานะครับ342ไปเล่นนะครับเอากำไรไปเล่นนะครับทีนี้เราก็ไม้มันก็จะเพิ่มแล้วเป็น114 บาท114 บาท114 บาทหาร3มานะครับแล้วก็ไปคูณกัน 1.9 อันนี้คือกำไรนะครับหักทุนแล้ว อันนี้เป็นน้ำรวมทุนเนาะอันนี้เป็นน้ำรวมทุนนะครับ ปุ๊บหักทุนแล้วได้100 กว่าบาทปุ๊บ ทุนก็อยู่ที่เดิมนะครับทุนก็อยู่ที่เดิมปุ๊บ300อยู่ที่เดิมแต่เอาเรากำไรมาเล่นปุ๊บเราก็ถ้ามันเข้าอีกเนี่ยถ้ามันเข้า3วันอีกเนี่ย เราก็เอา3กำไรเนี่ย300เนี่ย7 บาทเนี่ย มา เล่น2เก็บ1เหมือนเดิมครับ เล่น2เก็บ1อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้ตอนแรกทุนมัน เรามีกำไรเอา90เก็บไว้ใช่ไหมครับเอา300อันนั้นไปเล่นนะครับเป็น390นะครับ ทีนี้ พอมันเข้าอีก เราก็เอา2ไปเล่น1เก็บนะครับ1เก็บนี่ก็คือเอา100เนี่ย ไปเก็บไว้ที่390ก็จะเป็น400กว่าบาทนะ492นะครับถ้าเอาไปรวมกันนะครับแล้วเราเอา200เนี่ยไปเล่นคูณกับ 1.9 เหมือนเดิมครับก็ได้มา389บาท แต่นี่มันคือรวมร้อยนะอันนี้แค่ทำให้ดูนะครับอ่ะทีนี้เราก็เอา300เนี่ยไปเล่นต่ออีกครับ389บาทก็วนลูปอยู่อย่างนี้ครับถ้าเข้า3วันนะครับกรณีที่ถ้าเข้า3วันเราจะได้ค่าน้ำคืนบ้างนะครับก็คือได้2เก็บ1ครับประมาณนี้น่าจะเข้าใจนะครับ ก็ สำหรับใครที่เล่น1วัน3บิน3คู่นะครับเต็งไปเลยบอลเต็งบอลเดี่ยวไปเลยนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเล่นเป็นวันก็ได้ครับถ้าเข้า3วันติดวันละคู่เต็งวันละคู่วันละคู่ เข้า3วันติดวันที่4ท่านก็มาทบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปที่300นะเลขมันจะได้ดูง่ายๆหน่อยนะมันลงตัวนะครับ ประมาณนี้เวลาเริ่มต้นนะครับ ถ้าใครแบบว่า สูตรถ้าใครแบบว่าทุนเยอะผมมีเงินเย็นเยอะต่อวัน ผมมีเงิน900นะครับเนี่ย ผมมีเงิน900เนี่ยมันก็จะได้กำไรอยู่ที่800กว่าบาทนะครับเนี่ยก็เอา3ตัวนี้มารวมเป็นกำไรนะครับ ทุนนี้ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็น900เนาะทุน900เก็บไว้นี่แล้วก็เอา800เนี่ยมาเล่นนะครับ500เก็บ270บาทนะครับพอ500มันเข้าเนี่ยมันก็ขึ้นไปเป็นพันแล้วเราก็เอาพันเนี่ยไปเล่นต่อนะครับก็ไปเล่นหาร3เหมือนเดิมครับเอาพันนี้มาใส่นะครับ ก็พันนี้มันก็จะมาหาร3บินเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการเดินเงินบอล บอลเต็งนะบอลเดี่ยว ถ้าเข้า3เก็บถ้าเข้า3เล่น2เก็บ1ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว EP หน้ามีการเดินเงินแบบไหนอีกหรือว่าผมค้นเจอการเดินเงินแบบไหนอีกที่ดีๆก็จะมาแจ้งเตือนครับขอให้ท่านกดถูกใจหรือกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ